เอามาดิ โอ้โห โดนหัว2ตัวแต่มันล้านผมมาเมื่อกี้เฮ้ยมีคนดูผม4คนว่ะ
โยโออืมอืมเออโย
เนาะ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 ก็มาดิ
โยไปเออไปโยโย
ก็มาดิ โอ้จะตายแล้วเปลี่ยนปืนละ ไหว
สวย เก็บหมดส้นตีน
คำเตือนหากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปนี้กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสมผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า300ล้านปีโปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมกก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว Free Fire ทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับช่อง chatmong ครับ Free Fire เยอะจังเลยเพื่อนๆ Speed Drift นะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับคือผมเขาเรียกว่าอะไรอะงานผมเข้าอะทุกคนผมเลยยังไม่ได้ตัด Speed Drift แบบแต่ไม่ต้องห่วงครับอีก 2-3 วันนี้ได้ดูแน่นอนผมอัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ผมยังไม่ได้ตัดแล้วนิดนึงแต่ยังตัดไม่เสร็จไงวันนี้ก็จะมาเล่น Free Fire อีกแล้ว โดย
We all deserve the truth.
เราจะสุ่มเรียกว่าสุ่มไหมเนี่ยมันมีกิจกรรม top up นะผม3วันเนี่ยเลยแค่3วันผมอัดวันที่30นะครับกิจกรรมนี้ถึงวันที่2นะครับตั้งแต่วันที่29กันยาถึงวันที่2ตุลานะครับผมนี่ top up เข้ามาตรงนี้นะนี่เติม199เพชรนะครับเราจะได้พิมพ์เขียวของ MP5 ใช่ไหมเออใช่ MP5 นะผมซึ่งผมจะเติมนะใช้เท่าไหร่199เพชรใช่ไหมครับ199เพชรเท่ากับว่าเราต้องเติมประมาณ60กว่าบาทอันเนี้ยหรือ106บาทเนี่ยคือมันแพงไปเว้ยผมมีกิจกรรมมาแนะนำนี่เดี๋ยวจะหาก่อนหน้าไหนหน้านี้เอาผิด ลากมาหน้านี้ก่อนโอเคนี่คือเวิร์บเวอร์ชันนี่คือเว็บเติมเกมนะผมนี่ Free Fire นะใครที่ไม่มี Shopee Pay นะครับแนะนำให้โหลดแล้วก็มาซื้อเลยรับโบนัสตั้ง 20% ผมจะเติม90 บาทได้281เพชรบวกอีก58เพชรสำหรับการเติมครั้งแรก281อันนั้นเติมเมื่อไหร่อันนี้เติม106บาทได้แค่310เพชรอันนี้แค่90บาทได้ประมาณ300เท่าไหร่อ่ะ330 340กว่าเพชรโคตรคุ้มครับเพื่อนๆนี่ครับได้แล้วครับผมโอ้ยกดรับไปดีโอ้ย MP5 เว็บที่ผมเติมเมื่อกี้เป็นเว็บเติมเกมนะครับผมรับโบนัสสูงสุดถึง 20% เลยนะหินแปลงร่างซึ่งเราจะเอาวันนี้ครับผม MP5 นะยิงรัวขึ้นแล้วก็ระยะยิงไกลขึ้น1นะครับผมเดี๋ยวผมมาสุ่มเลยแล้วกัน5ครั้งไม่ต้องบอก5ครั้งมา ต้องมาแล้ว ขอละโอ้โหกูกดเลยแล้วกัน <laughs> บัตรสร้างห้อง เฮ้ยมาแล้วครับ1หินแปลงร่างใช้เยอะอยู่ เฮ้ยจานเฮ้ยมาแล้วต้องมาแล้ว มาแล้ว โอ้โห โอ้โห เฮ้ยผมลืมดูเพจว่ะว่าเพจเมื่อกี้ผมมีเท่าไหร่ จานเฮ้ยหินแปลงร่างมา เฮ้ยมาแล้วเท่าไหร่แล้ว3แล้วหาหินแปลงร่างอีก3ครับผมหินแปลงร่างอีก3เพื่อน3เฮ้ยอย่าบอกว่าพี่เขียวมา ทำไมพิมพ์เขียวมา หินแปลงร่างอีก1หินแปลงร่างอีก1โอ้โหมึงมาเยอะเกินหินเอ้ยไม่ใช่พิมพ์เขียวมาเยอะเกิน หินแปลงร่างครบแล้วโอ้โหมาแลกเลยแล้วกัน แลกไป โอ้ โอ้ยโอ้ย ลาวาโลกลาวาเท่ไหมครับสีแดงแรงฤทธิ์โอ้ยสวมใส่เลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจให้ดูแล้วกันนะครับว่าผมใช้ไปกี่เพชร
We all deserve the truth.
นะ โอ้ดูหน้าใหม่ดิครับอันนี้ไม่ใช่ Free Fire Max นะครับเพื่อนๆคือว่า Free Fire Max หน้าล็อบบี้โคตรสวยแต่ผมแบบยังไม่ชินไงผมมาเล่นแบบ Free Fire ตัวเก่าก่อนละกันนะครับเฮ้ยทำไมเอ้าทำไมชุดผมเป็นอย่างนั้นอ่ะบ้าก่อดูชุดที่ผมใส่ดีกับชุดด้านบนอ่ะทำไมไม่เหมือนกันนะครับเห็นชุดผมไหมครับเพื่อนๆเต้นโชว์หน่อยละกันเอาเลยเราต้องลงที่เดือดๆแค่ rank เอง rank Gold เองน้องรักไปครับผมเขียนมิลาบาสกุนี่บอร์ดผมยังใช้เป็นคอบร้าอยู่เลยอ่ะแต่ด้านหลังอ่ะผมใช้เป็นEvo XM8 ครับดูดิเป็นหน้าคนนะครับกระเป๋าว่าอุ้ยล่มก็คอบล่านี่ผมมีปืน Evo 2 อันเองอ่ะผมอยากได้แบบ
มีสองตัวพี่
AK อ่ะฮะอะไรนะ2 ตัวเหรอ
มีตี้หนึ่งมีตี้หนึ่ง
โอเคโอเคอย่าไปหยองอย่าไปหยองน้องรัก
นะครับ
ไปผมต้องหา MP5 ว่ะ
PS
ผมต้องเอา MP5 เอ้ยเจอแล้ว โหเจออย่างไวนี่ไงพี่เจอ MP5 แล้วน้องปืนพี่โคตรแหลมเลยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเราต้องบวกแล้วต้องบวกแล้วปะ
แหลมแล้วใช่ไหม
มาครับผมทุกคน MP5 ผมจะเฉิดฉายให้ดูว่าปืนนี้มันโหดขนาดไหนผมฆ่าสิผมจะเต้นโชว์เลยอะมาดิ
แล้วเว้ย
มันน่าจะอยู่หน้าเรานะครับ นี่ไงครับ
พี่โย
ออกมา
แต่ไป
ออกมา
สวย
ออกมา กูซ้ำเลย ซ้ำเลย โดดเข้าบ้านด้วยเอาดิ เฮ้ยสวยน้อง
หมู่บ้านมีดวีนหมู่บ้าน
สวยน้องสวยน้องรักสวยน้องรักเราโหดว่ะเราโหดเกินโหดเกินพระนครเหนือน้องเอาไงเอาไงผมโหดปะล่ะดูดิเนาะ
โออืมอืมเออโย
เนาะ เนาะเนาะ เนาะโยมาดิ
โยไปเออไปโยโยเออ
โยมาดิ ก็มาดิเนาะเนาะ เนาะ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 อะไรอ่ะไปดิ <laughs> โอ้โหขอฟาร์มอีกนิดนึงละกันครับ ของยังไม่ฟลูเลยกระเป๋ายังไม่มีเลยก็ฆ่าไปแล้วเอามาแล้วกระเป๋าหนึ่งไหนน้องอยู่ไหนพี่ขอได้ป่ะตัวนั้นน่ะน้อง
อยู่ผมยิงผมยิงผมยิงแล้วมานี่ผมล่อมันอยู่ผมล่อมันอยู่
อ่ะ โอเคโอเคโอเค ยิงเลยกัปตันยิงเลยยิงเลยเดี๋ยวกูยิงเอง โอ้แตกวาอยู่แล้ว
ลิกกี้ลิกกี้
ขอบคุณน้องขอบคุณขอบคุณที่ให้ของพี่ขอบคุณขอบคุณ
เอ้ย MP5 ขอ
มีแล้วเอาไปเลยโอ้เราโหดเกินว่ะกัปตันน้องรักปาเราไปหาฆ่าคนดีกว่าเฮ้ยมีคนดูผมอยู่ว่ะ
ผมจะได้
โยโออืมอืมเออโย
เนาะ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 โยมาดิเอามาดิ
โยไปเออไปโยโยเออ
ก็มาดิ ก็มาด
เอิเท่เกินว่ะ
F1 แมคคาเรนนะครับเพื่อนๆไปก่อนละ
ถ้าผมหายไปช่วงนึงคือผมไปรับไปเอาข้าวนะพี่ผมบอกก่อน
โอเคโอเคมึงไปเอาเลยไปเอาเลยขับล่อขับล่อมาดิขับล่อขับล่อมาดิขับล่อมาดิ <laughs> อยู่ไหนโอเคยิงแล้วหนึ่งยิงแล้วหนึ่ง
มาแล้ว เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยพี่
โอ้โหน้องกูแตกน้องผมตาย น้องผมตาย
ลองพี่
น้องผมตาย
โอ้ มันโหดว่ะ
อะ นัดเดียวนัดเดียวเลยเหรอ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเมื่อกี้อ่ะผมบั๊กครับบั๊กผมบั๊กตายไงผมไม่ได้โดนยิงหัวตายนะเมื่อกี้บั๊กตายครับ
นี่ครับ โอ้
จะขับรถชนมันจะขับรถชนมัน จะขับรถชน
มา
มันปิวไปไหน
I want to die.
มันปิวไป
อยู่ข้างล่าง
วิ่งหน้าตาเฉยเหรอวิ่งหน้าตาเฉยมี MP5 เปล่าวะไอเนี่ยโอ้ทำไมไม่มี MP5 ผมวะน่ะ
เฮ้ยคนอีกพี่ไป
เจอดิมาดิ AK ก่อนก็ได้ครับ
เอออยู่ข้างบนผม
ก็อยู่ไหนวะ หัวแตก
เออดาว
หัวแตก หัวแตกหัวแตก
ตัวพี่
โอ้โหเฮ้ยมี MP5
มาผมพร้อม ลุย
พี่ขอน้องพี่มี MP5 อยู่ไหนวะพี่ขอได้ป่ะตัวนั้นน่ะพี่ขอพี่ MP5
ถ้าผมตามมันอยู่นะพี่มันอยู่ทางที่กูเลยพี่
พี่ยิงไกลให้ดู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 เดี๋ยวพี่เอาเองเดี๋ยวพี่จัดการเองเดี๋ยวพี่จัดการเองน้อง
ต้อง
โห
ตายแล้วพี่
ไกลกันแล้ว โอ้โหไกลเกินไอ้สัตว์
จัดการให้พี่
โอ้โห จัดการเองจัดการเองจัดการเอง
โทษขอโทษ
บักกัปตัน บักกัปตัน เอ้ยเอ้ยใครยิงวะใครยิงวะใครยิงวะกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุน MP5 หมดกระสุน MP5 หมดขอกระสุน
เอ้ยพี่ตาย พี่โดนอะไรเลยนะ
MP5 หน่อย โอ้โหโอ้โหโอ้โห MP5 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 ผมจัดการอย่างเงี้ยเนี่ยผมจะเอา
เจ้าปอบ เสียงวะพี่
MP5 ลากหัวให้ดูเป็นขวัญตาทุกคนไป ไม่เชื่อใช่ไหมผมก็ไม่เชื่อตัวเองเหมือนกันว่าผมจะทำได้ลองดู โอ้โห โดนหัวสองตัวแต่มันล้านผมมาเมื่อกี้ โอ้โหผมบอกแล้วผมโนหนึ่งพระนครเฮ้ยมีคนดูผม4คนว่ะ
โยโออืมอืมเออโย
เนาะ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  เนาะก็มาดิ
โยไปเออไปโยโย
ก็มาดิ มานี่มานี่น้องเดี๋ยวพี่พาลากหัวว่ะน้องมานี่เร็วเร็วน้องรักเองจะซื้ออะไรวะ
ได้ครับได้ครับ
ซึ่ง skin นี้ที่จริงก็มามีนานแล้วนะครับแต่ผม
มาปืนนี้ มาผมต้องมาแล้วอ่ะ
รอโปรโมชั่นอย่างงี้ไงแบบ top up อะ
โหเดดโซนิก
ข้างหน้ากับตันข้างหน้ามีคน โอ้โหโอ้โหหายเลยโอ้ยมีคนโดดลง
ไกลเกิน
โอ้โหโดนหนึ่งนัดอะ
ไหวเปล่าพี่
โอ้โหไป
มันอยู่หลังหินมั้ง
ไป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 
มันอยู่บ้านฟาง
ไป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 
โอ้ยสไน
โอ้ย
สับห้องสับห้อง
โอ้โหโอ้โห เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งอะไรเนี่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 ยใจเย็นใจเย็นน้องรัก
เฮ้ยพี่ระวังสไนพี่บาลิตป่ะพี่
โอ้ผมไม่มียาว่ะสวยแล้ว
อู้
ทำไงเดี๋ยวเนี่ยไงเดี๋ยวเนี่ย ไงเดี๋ยวเนี่ยไอ้วอลมันแตกได้เลยว่ะไอ้วอลมันแตกนี่ผมสวยนะ
โดนพี่โดน
โดนแรงกูไปก่อนละโชคดี โชคดีโชคดีกัปตันขอยาหน่อยมียาปะ
ไปพี่มายัดเลยพี่ยัดเลย
หมายถึงยัดตูดมึงอะ โอ้โหกี่เอาพี่มียาอยู่ด้วยวะพี่มี9อันนะยาพี่วะ แล้วผมไปบอกน้องว่าผมไม่มียาเลยนะ
เดียว
มา MP5 stand by ข้างเวทีแล้วครับทุกคน ขึ้นชั้น2ไปดูมันก่อนเขาเรียกว่าดูหลาดเล่า
มันเล่นคาหลอกเป้าหรือบาเลย
อยู่ไหนเอออยู่ไหนเออ
เอ้ยเจอแล้วพี่มันอยู่ตรงนี้พี่สองตัวเลยพี่
ไหนน้องไหนน้องพี่ขอจัดการมันได้ปะ
เจอแล้วพี่เจอแล้วพี่
ไหนว่าเจอมึงวะ
นะพี่ มาเล่นเนี่ย
โอเคจัดการมัน โอ้กูยิงอะไรเนี่ยกูยิงอะไร เอ้ยสามันน้องรัก
ได้ไหมพี่
โอ้โหจะตายแล้วเปลี่ยนปืนละ สวย
สวยเก็บหมดส้นตีน
เก็บหมดส้นตีนเก็บหมดส้นตีนอะไรของมึงวะ UAV ลูกรักเองไปซะเฮ้ย เห็นนะเห็นนะเห็นนะเองหลอกพี่ไม่ได้หรอกนะน้องในบ้านหลังนี้หรอ ชั้นไหนเอ่ยฉันรักเธอเปล่าอยู่ไหนเอ่ยครับขอค่าหน่อยละกัน
ได้
ซ้ายพี่ได้เห็นซ้ายพี่เห็นซ้าย
ตายพี่
โอ้ยิงอะไรเนี่ยเฮ้ย มึงจะวิ่งไปไหนมึงจะวิ่งไปไหน เมาเร็วเมาเร็ว คนดูตาลายแล้วอย่างวันนี้คนดูตาลายแล้วอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงจะไปไหน โอ้เมาหลอนเมาหลอนยิงโคตรเร็วเลยทุกคนเมื่อกี้เมาหลอนอะ
โอ้ย มันไม่ตัวพี่
ผมเล่นในคอมนะครับอยู่ตรงนั้นอะ มันเป็นคนบ้านแดงๆป่ะใช่คนป่ะนะ นั่นไงผมว่าแล้วคนมานี่มานี่มันอยู่บ้านอ่ะบ้านด้านซ้ายอ่ะบ้านด้านซ้ายเขียวที่มี2ชั้นอ่ะที่มันมีหลังคารั่ว
อ๋อหลังฮะรั่วเอ้ยรถ มาแม็กลาริน
มาแล้วมาแล้วจังหวะนี้มาแล้ว หอยเวน
เอ้ยหมดปอ
เฮ้ยหัวหัวหัว หัวหัวหัว
มาดิ
โอ้ไม่น่าสับปืนเลยว่ะ
รถ
บ้านซ้ายหนึ่งคนบ้านซ้ายหนึ่งคนตั้งไอวอลอยู่ตั้งไอวอลอยู่จัดการมันดีมันเข้าไปหลังบ้านเข้าไปหลังบ้านอ้อมซ้ายอ้อมซ้ายกับตันอ้อมซ้าย อันนั้นมันขวาไอ้สัตว์ โอ้บักฮานี่ตกไทยเอ้ยตกเลย
ออม ล้มหนึ่งพี่เอาอีกใช่ไหม
สวย พี่สามมันเองว่ะ เออระเบิดระเบิดไอ้เหี้ยระเบิด ฮิวก่อนฮิวก่อน ฮิวก่อน ฮิวโก้หน้ากลมผมยาวสาวผมกุ้งจริงอะไรอะไหนอยู่ไหนเอออยู่ไหนเอออยู่ขอได้ป่ะขอได้ป่ะอยู่ไหน
จะตายแล้วจะตายแล้วพี่ สวย
อุ้ยโหดเกินให้น้องเปิดให้ก่อนแล้วให้มาเก็บศพทีหลังอะโหดเกินกูอะกัปตันที่ไม่มีกระสุนอันนี้ขอ
หมดต้นตีน หมดปอ
MP5 หน่อยดิ กัปตันมี กัปตันฆ่ามันอย่าตายนะกัปตันน้องรักมึงอย่าตายเฮ้ยมึงชุบอะไรเนี่ยมึงฆ่ามันก่อนดิเอามาดานเลยดีกว่าเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งตายมึงอย่าตายนะมึงอย่าตายนะมึงอย่าตายนะกูบอก
เออผม ดาเมจแล้ว
เออกูเข้าไปทำไมเนี่ยกัปตันเออช่วยด้วยอย่าเออ
นี่ทำอะไรเนี่ย
กูเข้าไปทำไมอ่ะกูเข้าไปทำไม้
เอ ย
กูเข้าไปทำไม
อะไรเนี่ย ไม่
เฮ้ยบ้านสามชั้นบ้านด้านขวามึงมีคนเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเมื่อกี้ผมเข้าไปโง่อ่ะทุกคนผมหิวเกินอ่ะ ตายเลยมาเดี๋ยวน้องผมเป็นตัวแทนแล้วกันคลิปนี้ให้มันได้ที่หนึ่งถ้ามึงได้ที่หนึ่งนะกัปตัน
ไม่พี่
มึงก็จะได้ที่หนึ่งอีกอะไรอ่ะกัปตันนะมึงสองคน กัปตันน้องโอ้ยโอ้โหโคโน่สองตัวฮะ จังหวะนี้ครับ2ลุมเอ้ย1ลุม2ครับผมด้วย ASMR Laser ยิงไอวอลตัวเองครับเต็มๆเลยไอ้สัส ได้โดนหนึ่งนัดครับ ซ้ายมาหลังมีครับหลังมีชั้น2ครับน้องอยู่ชั้น2ระเบียงครับฝั่งละ
อุ้ยหลังผมอีก เออ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากช่องน้องด้วย KS Laser นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
อืม
เชี่ยอะไรไอ้สัสตายยังหมาเลย
เฮ้ยแต่บอกอยู่นะพี่บอก70อ่ะพี่
Go, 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 go! Gotta go fast! Gotta go fast! Gotta go faster, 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 faster!